แบงค์มารยาอ้อน พิ้งค์พลอย ใช้มุกกลัวงูนอนหนุนตักนิ่มๆใน รหัสริษยา เจ้าเล่ห์พอกันสำหรับแบงค์อาทิตย์กับพิ้งค์พลอยภาวดีคู่พระนางในละคร รหัสริษยา ทางช่องเจ็ดเรียกว่าเคทับรักแหลกแบบไม่มีใครยอมใครทีเดียว อย่างฉากที่จะพาไปดูวันนี้ เป็นตอนที่ศิวาแบงค์ต่อว่าพาไหลพิ้งค์พลอยเรื่องพ่อกับแม่พาไหลทำให้หญิงสาวโมโหบอกว่าไม่ชอบให้ใครมาว่าพ่อแม่ตัวเองแล้ว พาไหลก็ร้องไห้ซิกซิกศิวาตกใจรีบเข้าไปซับน้ำตาให้แต่เอะใจรู้ว่าถูกหลอกซะแล้วเลยแก้เผ็ดดึงพาไหลเข้ามากอดหญิงสาวบอกว่ามีงูอยู่ด้านหลังศิวา กลัวงูเลยช็อตหมดสติไปในอ้อมแขนของพาไหลพอฟื้นขึ้นมาก็แกล้งอ้อนคอนอ่อนหนุนตักนุ่มๆซะเลย ฉากนี้ผู้กำกับลอจุลาออานอนุสันวริบุตรอยากให้ภาพออกมาหวานชวนฟิน จึงออกแบบให้แบงก์กับพิ้งค์พลอยแกล้งไปแกล้งกลับเตทับโบนัสกันไปมา จึงมีการซักซ้อมและวางใบไม้ลงไม้แต่คู่อากอกิ้งกันให้แพ้ตอนถ่ายจึงเริ่มต้นด้วยการปะทะคารมกันก่อนบทพูดตรงนี้ยาวหน่อย แต่ก็ผ่านฉลุยมาถึงตอนหวานบ้างละแบงค์ดึงพิ้งค์พลอย เข้ามากอดก่อนจะกลัวหลุยปนลงไปในอ้อมกอดของพิ้งค์พลอยตื่นมาอีกทีอ้าวนอนหนุนตักนิ่มๆของสาวอยู่ทีนี้พอพิ้งค์พลอย จะไล่ให้ลุกขึ้นเรื่องอะไร จะลุกละแบงค์ก็เลยออกลีลามารยาชัยหลายร้อยเล่มเกวียนออดอ้อนออซอกขอนอนหนุนตอบบอกว่ายังใจหายอยู่รู้ถ้าไปได้ ตามฟินกันได้จากคืนนี้ ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีช่อง เจ็ด